ครับนี่เป็น Toyota Fortuner เข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว Toyota Fortuner โฉมหน้าแชมป์นะครับ เป็นปี 2012 นะครับ เป็นเครื่อง 2.7V 2WD นะครับ เป็นตัวขับ 2 นะครับ เป็นปี 2012 นะครับ นี่ครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อเช้านะครับ สีขาวนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้รถไม่ได้ติดแก๊ส LPG มานะครับ จะเป็นตัวน้ำมันล้วนนะครับ
วันที่เขา
นี่ครับ เป็นแม็ก
ประเด็นเลย
ล้อรอยเดิมๆจากโรงงาน 17 นิ้วนะครับ
มาเจนซี่ที่ชัยกับพี่พีท
นี่นะครับ
แล้วแบบที่พรโทรมาด่า
ใครมองหาตัว Fortuner โฉมหน้าแชมป์ตัวเบนซินอยู่ติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ นะครับ แล้วก็ภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ นะครับ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ เป็นตัวหน้าจอ LCD Touchscreen นะครับ มีระบบ Navigator กล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับ ครับภายในเป็นเบาะสีเบจนะครับ เป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับ คอนโซลหน้าค่อนข้างใหม่อยู่นะครับคันนี้ นี่ครับ เป็นตัวเบนซิน 2.7 2WD เป็นปี 2012 นะครับ ด้านหลังผู้ห้องโดยสารด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะครับ ตัวเบาะตอนที่2เนี่ยสามารถพับเก็บขึ้นได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกัน นี่ครับ เป็นแอร์ราว3ตอนนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพอะไรทั้งสิ้นนะครับคันนี้ นี่นะครับคอนโซลหน้าครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อหาสตาร์ทได้นะครับ นัดหมายเข้าดูรถคันนี้ได้เลยนะครับ เป็นปี 2012 นะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆครับผม มีกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ด้านหลังฝาท้ายจะเป็น ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะ จะเป็นระบบแมนนวล ต่อเบาะหลังตอนที่3สามารถพับเก็บขึ้นได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ คันนี้รถเข้ามาใหม่สภาพสวยๆนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้ยังไม่ได้มีการเก็บงานสีมานะครับ นี่ครับ เป็นตัว 2.7 เบนซินนะครับ ไม่ได้ติดแก๊ส LPG นะครับคันนี้ นี่ครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดอะไรเลยนะครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0988287118 นะครับ หรือนัดหมายรถที่กทมร่มเกล้านะครับ นะครับ รถสภาพสวยๆตัวเบนซินใครมองหาอยู่ติดต่อสตาร์ทได้เลยครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ